ต่อคำกลอน ตอนที่ 7 มันอีโม่ โตข้ามปี ไม่มีแป้ง ฝนแห้งแล้งแมงลง ตรงใบโกรน เจอน้ำฝน ต้นก็ล้ม จมขี้โคลน คนอ่อนโดน ฝนลูกเหน็บ เจ็บเจียนตาย สตางค์เบี้ย เพื่อจ่าย ใช้ค่าหนี้ ให้เด็กที่ เรียนดี มีปัญหา ต้องระเห เร่ร่อน นอนศาลา ยังอุตส่าห์มาช่วย ด้วยเมตตา อยู่เบื้องหลัง หวังเอา เข้าสวมสิทธิ์ ตีสนิทสะกิดเนื้อเพื่อขอร่วม พอได้ทีหนีข้ามคลองร่องน้ำท่วม ทำกรรมร่วมสวมกินฟรี หนีหายเลย เทวดาราศี มีนอบนบ ควรเคารพ พบหา บูชาไว้ อยู่ป่าเขา เข้าเมือง เรืองวิไล ก่อนนอนให้ไหว้ขอพร นอนฝันดี ไก่ป่าขัน ขั้นขยัก วักห้าชั้น ส่งเสียงลั่น สั่นลูกคอ พอให้รู้ ทั้งเช้าสาย บ่ายดึกคึกน่าดู ขันเรียกคู่ อยู่นี่ ดีสบาย กล่าววาจา พาที มีแต่ศพ ไม่อยากคบ พบเจอ เพ้อไม่หยุด เห็นวิงเวียนเจียนล้ม ก้มเซสุด จะนั่งลุก ปลุกอารมณ์ บ่มทุกเอ่ย กล่าววาจาพาที มีเคารพ สมควรคบ พบเจอ เด้อบัณฑิต เมื่ออยู่ไกล ได้เห็นเป็นลูกศิษย์ ชวนญาติมิตรติดตามถามไถ่เอ่ย เมื่อไว้ใจให้จับ ขับมาลัย ขับรถไป ในช่องทาง ว่างสว่าง แต่มิได้ใช้ไฟแสงแจ้งจางปาง กลับรกร้าง ทางบางนกรกรุงรัง รูปโปรไฟล์ใช้หมาเที่ยวหาเห่า พวกคนเขลาเหงากลัวตัวหัวหด มันเห่าลมพัดตองแห้งเรี่ยวแรงหมด เห่าลมกรดอดกินหิวลิ้นเลีย เกิดเป็นหมาล่าเนื้อ เลียสากครก น้ำลายหก ตกดินวิ่งลิ้นห้อย มันทั้งเห่าทั้งหอนนอนก็น้อย บางครั้งม้อยพลอยตื่นขืนนอนอด เกิดเป็นเสือเหนื่อยยากปากจะกิน ตระเวนถิ่นลิ้นแห้งแรงอ่อนล้า กว่าจะได้ใช้เขี้ยวบด รถกวางมา ต้องเข้าขาหาล่ามากินกัน อยู่เมืองผี ดีอย่างไร ใครสงสัย ทำอะไร ก็ได้ ในเมืองผี จะกินดื่มใช้จ่ายสบายฟรี ท้องอิ่มหมีผีกองก๋อยรอยเท้าเดียว เต่าอะไร ไม่รู้ ดูตุ้มเตียม มันเสงี่ยมเจียมตัวหัวขาหด จับมากดถ่ายรูปทุกมุมหมด ดูหางหด กดปิด ติดตูดเลย อยู่ข้างบน ถมน้ำลายใส่ข้างล่าง แล้วก็อ้างข้างข้างคูดูไม่สม ชั้นประถมข่มม.4 ผีอารมณ์ เป็นสังคมชมชอบรอบลูกกรง อย่าส่งเสริมเติมใส ใช้เล่ห์กล หลอกผู้คน จนหลงลงงมงาย ใช้สติตริตรึกนึกละอาย ดับวุ่นวายคลายเถิดประเสริฐเอ่ย เมื่อรถไฟใช้รางเส้นทางคู่ เหมือนกับผู้อยู่ครองเรือนเปลี่ยนลูกไม้ คิดถูกทำคำพูดดึงดูดใจ จะสดใส ไปด้วยกันนิรันดร ไก่ออกไข่ใส่ปนกันนั้นหลายตัว แม่ไก่ชัวตัวเดียวกกอกฟักไข่ หาได้เลือกเสือกไข่ใสออกไป โอบกอดไว้ใช้เมตตาสามัคคี เมื่อก่อนดูงูใส ไล่กินปลา ครั้งหลังมาปลาใหญ่ ไล่กินงู ต่างก็ผลัด กัดกันกิน สิ้นหนองคู เหมือนดุมรูคู่กรรม ทำหมุนเวียน ต้นกาฝากรากโดดสูบน้ำเลี้ยง ใบไม้เหลืองเสียงหล่น ต้นล้มตาย หาต้นใหม่ใช้กาฝากถากทำลาย เหลือนิยายไม้โพสีมิมีเอ่ย เมื่อความโลภโชคร้ายไร้สติ หน้าตำหนิ ติเตียนเหมือนคนบ้า เห็นรูปภาพเงินทองของปลอมค่า ยังมีหน้ามาคอมเมนต์ เห็นของปลอม ปีใหม่นี้หนีโรคโควิดแหลก สวมใส่แมสปลอดภัยดีมีเหตุผล สาธุชนควรมีแมส แนบปากตน อย่าสับสนบนรำคาญต้านโรคเลย สิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่ ได้เลขเพิ่ม จะได้เสริมเติมปัญญามาขบคิด สิ่งที่แล้วแล้วมา พาพลั้งผิด ชวนญาติมิตรคิดแก้ไขให้ถูกเอ่ย ยกกระทะถั่วตั้งติดยังเตา ใช้ถั่วเถา เอาทำฟืนยื่นใส่เข้า จนถั่วไหม้ไฟแรงแดงเป็นเถ้า ใหญ่เร่งเร้าเผาผลาญบ้านเดียวกัน ดูอะไรใช้ไม่ได้อย่าไปรู้ อย่ามัวดู หมูกลากคันปากซ่า หันไปดูปู่ย่าตาดีกว่า ยังมีค่ากว่าดูสาก กากปารา อุเบกขาพาให้ ใจวางเฉย จนคุ้นเคยเฉยชิด จิตภูมิธรรม ไม่วอกแวกแหกปากภาคระยำ สมที่ทำกรรมดีสีปราดเอ่ย เมื่อได้ทาน การให้ ใจเอิบอิ่ม ต่างก็ยิ้มสบายไร้กังวล ให้ไปแล้วไม่ต้องกลัวตัวจะจน เพราะผู้คนต่างนิยมชื่นชมทาน ภาวนาพาให้ใจสงบ ดับชาติภพจบที่ธรรม กรรมฐาน ไม่มีพืช ยืดเยื้อเชื้อสังขาร จิตนิพพานการไม่เกิดประเสริฐเอ่ย เมื่อถือศีลปฏิบัติ ฝึกหัดกาย เพื่อดับคลายหายโลภ โทษโกรธหลง เป็นหนทางสร้างเมตตาพาให้ปลง จุดประสงค์ ทรงนิพพานพ้นมารเอ่ย อันเรือนชานบ้านช่อง ต้องดูแล ไม่สักแต่แค่อาศัยใช้หลับนอน อย่าประมาทมาดร้ายดับไฟก่อน จึงค่อยจรจากบ้านท่านปลอดภัย เมื่อจิตจมงมโคงลงนรก มักชอบยกชูตนข่มคนอื่น ทั้งที่ตนกรนหลับกลับเพ้อตื่น ยังสลึมยืนพล่าม ท่ามกองคูด สุขที่หนึ่งพึงรู้คู่กับบัว ไม่พันพัวมัวหมองจิตผ่องใส มีสติ ตริตรองส่องภายใน โลกสดใส ใจร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย โมแอบแฝงแรงหิว ชิวขยูด สักแต่พูดดูดโกรธโปรโมทหิว หาวิธีที่กักขระ ตวัดพริ้ว เพราะไส้เกี่ยวหิวมานานจึงผ่านโรด ดังที่กล่าวคำกลอน ออกสู่หูประชาชน บางคน ไม่ชอบใจก็มี บางคนชอบใจก็มี แล้วแต่ใจของบุคคล เป็นนานาจิตตัง ทำเพื่อให้ไปสะกิดใจ ผู้ที่ไม่เคยอ่านตำรับตำรา เมื่อได้ยินเสียงในคลิปก็สะกิด จิตเดินทางถูก หรือได้หยุดคิด พิจารณา สิ่งที่จะกระทำอะไรลงไป ใช้สติได้ยินเสียงคำกลอนก็ได้ ดังที่ได้กล่าวมาพอสมควรแก่เวลา เจริญพร